การตัดชั้นข้อมูลแบบวิธีตัดออกด้วยโปรแกรม Quantum เจ เอส เรามีชั้นข้อมูลเป็น Box Shape และ สระแก้วอำเภอ เราจะใช้ชั้นข้อมูล Box Shape ในการ ตัดส่วนที่เป็นรอบนอกของ ชั้นข้อมูลสระแก้วอำเภอออก โดยไปที่เมนูเครื่องมือ เลือกเครื่องมือประมวลผลเชิงตำแหน่ง เลือก ตัดออก ตัวนี้นะครับ ตัดออก ตัดออกจะมีลักษณะคล้ายๆกับการตัดกันนะครับ ในช่องนำเข้าข้อมูลเชิงเส้นเลือกเป็นสระแก้วอำเภอในช่องที่เป็นตัวตัดให้เลือกเป็น Box Shape นะครับ คลิกที่ปุ่มแสดง ตั้งชื่อไฟล์ผลลัพธ์ที่ต้องการ ตัวนี้ก็ให้เป็น Cut out แล้วกันนะครับ คลิกที่ปุ่ม Save จากนั้น ในสองช่องนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลย สร้าง shapefile ผลลัพธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Yes นะครับ เพื่อ เปิดเลย จากนั้นคลิกที่ปุ่มปิด เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนกับ เครื่องมือที่แล้วนะครับ ที่เราใช้ ก็จะเป็น ในกลุ่มของ เครื่องมือการตัดกันนะครับ กับการตัดออกนะครับ จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ เราก็สามารถนำไปเลือกใช้ได้นะครับ ในการ ตัดชั้นข้อมูล ว่าส่วนไหนจะเหมาะสมกว่ากันนะครับ เรามาดูในส่วนของตารางข้อมูลนะครับ ตารางข้อมูลก็จะเหมือนชั้นข้อมูลที่มาจากสระแก้วอำเภอนะครับ ครับ